วันนี้มาลำปางก็ ตลาดก็น่าเดินอยู่ตลาดเก้าจาว
มาจากไหนคะ
มาจากเชียงรายครับมาครั้งแรก ลองจิ้มมาลอง
อันนี้สาบาทครับ
เออพริกลาบลำปางอันนี้แพ็คยี่สิบบาทเองเดี๋ยวเราจะไปใส่วัตถุดิบจากลำปางต้องเจอกับวัตถุดิบจากลำปางครับ ว้าว กินข้าวดูรถไฟเด้อมาเด้อ ฮัลโหล เดี๋ยวอีกหน่อยไปไปเชียงรายแล้ว ฮ้วนหมูสดๆนี่ โอ้น้ำลายแตกเลยครับ ไปนะครับ ครัวลุงเด่นสัญจรนะครับ อี พี นี้เราอยู่กันที่ตลาดเก้าจาวมั้งที่จังหวัดลำปางนะครับผมเดินทางออกมาจาก เมื่อวานเรากินลาบปลากับพี่หมีอยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับขับรถมาถึงอำเภอฮอดไปเที่ยวดอยเต่าทะเลสาบดอยเต่าแต่ฝนตกหนักมากครับขับรถยาวมาถึงอำเภอลี้ที่จังหวัดลำพูนนะครับเข้าอำเภอเสริมงาม ทะลุมาถึงจังหวัดลำปางเลยครับนะที่นี่โอ้วันนี้เราตื่นเช้ากันฟังเสียงนกสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไง มาถึงจังหวัดลำปางแล้วเขาบอกว่าให้ลองมาเที่ยวตลาดนี้ดู
ค่ะ
โคตรใหญ่เลยโคตรละใหญ่เลยครับเป็นตลาดร้อยปี ที่จังหวัดลำปางผ่านสถานีรถไฟด้วยนี่เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันดู หาซื้อของนิดหน่อยเขาบอกตลาดนี้ น่าเดินอะ มี เอฟ ซี ทักมาหลายคนแล้วลุงเด่นเห็นผ่านมาลำปางหลายรอบ ไม่เห็นมาแวะตลาดนี้สักทีนะเผื่อมีวัตถุดิบดีๆเดี๋ยวเรา จัดกันครับนี่โอ้วันนี้เราจะเดินผ่าน รางรถไฟเลยนะ อีกปีเจ็ดหนึ่งนะครับเชียงรายก็ รถไฟขบวนนี้นะมั้งน่าจะวิ่งถึงอำเภอเด่นชัยนะครับทะลุถึงเวียงเชียงรุ้งเลย อ่าเมื่อหลังเราจะมาที่นี่ก็นั่งรถไฟมาได้ บอกเป็นตลาด เรามาเมื่อคืนรอบหนึ่งแล้วมาถึงตอน สี่ทุ่มมั้งสองทุ่มกว่านะครับโอโล นี่เธอดู เดินผ่านอย่างนี้เลยนะ อ่าดูซ้ายดูขวา เธอยืนให้ดู เป็นไง อ่าบรรยากาศดีครับ
ตรงสวย
ตรงนู้นมีสะพานเหล็กด้วยนะ นู่นน่ะนี่เมื่อคืนเรามาขับรถวนแต่หาที่จอดไม่เจอครับมีที่จอดเยอะแต่มันเปลี่ยวอ่ะไม่มีใครสักคนเลยเมื่อคืนนี่ ก็เลยก็เลยไปนอนในปั๊มแต่ว่านอนได้ ไม่กี่ชั่วโมงครับเที่ยงคืนยุงกัดมากเลยแล้วก็อากาศ แบตเตอรี่เรามาหลายวันแล้วแบตไม่พอเปิดแอร์ครับ ก็เลยต้องไปนอนโรงแรมกันต่อ ตามไปดูได้ในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ครับ อ่ะเดี๋ยว ไปดูสักหน่อยว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจไหม โอ้ยาวไปสุดนู่นเลยนะ ตลาดเนี่ยตลาดเก้าเจ้า เราไปเดินดูครับคืนเราเดินออกมานี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาของมาเก็บไว้ตรงไหนนะแต่เมื่อคืนไม่มีใครเลยสักคนเลยเนาะ ไม่มีไม่มีแม้แต่รปภก็ไม่มีนะครับตลาดเนี้ยเงียบกิ๊บเลยเมื่อคืน แต่ตอนเช้ามาเขาก็ขนของมากัน ตลาดนี้เปิดห้าโมงเอ้ยตีห้านะครับ โอ้เนื้อ ไส้ตันนะเธอ ไส้ตันสด วันนี้มาเดินตลาดไส้ตันโอ้นี่ของแบบ
อันนี้สวยๆนะใหม่ๆเลย
จ้ะติดมาทั้งพวงเลยครับเนี่ย
ขายให้ไม่แพงโลสองร้อยเอง
มีแบบ ที่นี่ขายกิโลสองร้อยครับอันนี้น่าสนใจรถไฟมาหรือยังครับนี่
รถไฟยังค่ะมันมาแล้วตอนเจ้ามือละตีห้าจ้ะ
มัดมัด แล้วรถจะมาหกำกี่โมงครับ
กับบอกหูจ้ะบอกหูมันมีรอบกี่โมง
อ๋อ อ่ะวัน
เดี๋ยวเราลองดู
วันนี้มาลำปางก็ ตลาดก็น่าเดินอยู่ตลาดเก้าจาว
<laughs> มาจากไหนคะ
มาจากเชียงรายครับมาครั้งแรก
อ่าไปเจียงไฮ้
เอานี่เลยเอา
อีกก็เพิ่งไปเจียงไฮ้มาวันนั้นเนี่ย
ครับ
ไปทำบุญให้ลุง
ครับ
เอาสามร้อยสาวเอาเบ
จากสามร้อยยี่สิบเนาะ
ค่ะ
มาประเดิมเมนูแรก ไม่ได้กินนานแล้วเมนูนี้อยากกินละ
เห็นดูนี่อยากกินอันนี้ใหม่ๆมีเจ้า
เดี๋ยวไปนั่งกินรอรถไฟน่าจะมีอยู่เนาะ <laughs>
นี่ไม่ได้
สถานีมั้ยนะ
เจ้าเนี่ยเดินไปนี่ก็มาถึงสักห้าร้อยเมตรเนี่ยแหละแต่ว่ามันเดินไปก็ไกลอยู่นะห้าร้อยเมตรเนาะ
ครับ อ๋อครับครับ เดี๋ยวมาเดินดูเราก็ได้วัตถุดิบดี
เดินไปก็ได้เพราะว่ามันมีซีแอล
ครับครับ
ร้านจิบกาแฟไปก็ได้ค่ะมีร้านกาแฟอยู่
อ๋อครับ ผมนี่น่าจะกินข้าวกับเมนูนี้แหละเช้าเนี่ยเราจะจัดเมนูกัน
เจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ไปเดินมาดูหน่อย
เอาแต่ไหนดีเจ้า
ของก็เป็นตลาดแบบบ้านๆตลาด เก่าร้อยปีแต่ว่าวัตถุดิบเราได้ของดีครับวันนี้ ไอ้ ไส้ตันยักษ์อ่ะแถมมาทั้งพวงแบบ เขาเรียกอะไรทั้งมดลูก เออมีมดลูกแล้วก็มี <laughs> มีทุกอย่างเลยกระเพาะกระเพาะยังมีเลยเดี๋ยวซื้อนี่สักหน่อยกันโอ้นี่ห้าบาท เอานี่ดีกว่าใช่ไหมไปยำกินไหม ยำฮกไหมเอ้ยไม่ใช่ยำฮกยำไส้ตัน ห้าบาทห้าบาท สิบบาทครับเนาะ อ่า มาถึงลำปางทั้งที ต้องจัดของดีจากที่นี่ไป ครับ ข่าตะไคร้เราในรถมีอยู่เดี๋ยวผมจะเอารถตู้ไปจอดริมข้างทางแล้วเราจะจัดเมนูกันครับขอบคุณครับ ไปเถอะ
แผงสามบาทห้าสอง
มาดูพริกลาบลำปาง
รอกินพอ
ลองจิ้มมาหน่อย
<laughs> อันนี้อันนี้สามบาทครับ
เออพริกลาบลำปางอันนี้แพ็คยี่สิบบาทเองเดี๋ยวเราจะไปใส่วัตถุดิบจากลำปางต้องเจอกับวัตถุดิบจากลำปางครับเอา
ชิมดูคนละ
อันนี้สามบาทกันครับนี่
สามบาทครับผม
เอาลองลองเอาแผงเลยเนาะ
ครับ อร่อยจิ้มก็ได้ครับไม่จิ้มก็ได้
เนี่ย
เป็นมาจากไหนกันครับนี่
มันจากเชียงรายครับ
เชียงรายอ๋อ
<laughs> ใกล้ๆลองมาชิมดู มาจากเชียงรายจริงแต่ว่าอ้อมจากเชียงใหม่มาอ้อมมาไกลไปเดี๋ยวเราไปจัดเมนูกันนี่ครับรังสรรค์เมนูวันนี้ ไส้ตัน ผักไผ่ผักแพรวแล้วก็พริกลาบจากเชียงเชียงลำปาง ของดีเมืองรถม้าไปเถอะตามมา ก็ของเยอะดีครับเป็นของแบบบ้านๆแบบที่ชาวบ้านเอาของมาขายเองนะ หน่อมงหน่อไม้อะไรนี่ก็ เยอะ เยอะแต่ว่ามันก็เป็นแบบของละไม้คล้ายกับแถวบ้านผมนะแต่ว่าวันนี้เราโชคดีนะได้ไส้ตันยักษ์ครับ ถือว่าราคาดีครับเป็นเป็นของสดมันไม่ใช่แบบที่แช่มานะกิโลสองร้อยก็ถือว่าโอเคครับ อ่า นี่ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปกินข้าวแล้วก็มองดูรถไฟวิ่งผ่านเราเลยนะเราจะเอารถตู้ไปจอดแล้วก็ แคมปิ้งกันอีกรอบหนึ่งตอนเช้านี้จะจัดเมนู จากจังหวัดลำปางครับได้วัตถุดิบดีมาแล้วก็จัดกันเลย นี่โอ้หมูที่นี่โลร้อยสี่สิบบาทครับ ซื้อข้าวเหนียวมาสักหน่อยนะเธอเนาะ อ่ะซื้อข้าวเหนียวแป๊บหนึ่ง ไป ของก็มีแต่ว่ามันก็ละไม้คล้ายบ้านผมแต่ว่าผมก็ได้ของดีวันนี้เรา จะกินข้าวกันริมรางรถไฟครับ นั่งทำเมนูกินกันนะ อ่า นี่ สามารถเดินข้ามมาได้หรือว่ารถมาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ เธอ เราจะไปกินนั่งกินไส้ตันดูรถไฟวันนี้ภารกิจนั่งกินไส้ตันดูรถไฟครับป้าเธอเก็บของในตู้เย็นเลยเราเดินทางกัน รถจะมาแปดโมงครึ่งครับพอดีอ่ะตอนนี้เจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่า แปดโมงครับอ่าเดี๋ยวเรา เอาของไปไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหา location สวยๆกินข้าวกับ เอฟ ซี ครับวันนี้บรรยากาศที่ลำปางอากาศดีมากเลยครับอ่ะโอเค ได้ทำเลดีเหมาะเลยครับเนี่ยติดรางรถไฟวันนี้จะมากินไส้ตัน ดูรถไฟครับนะ แปดโมงแล้วเดี๋ยวแปดโมงครึ่งรถไฟมาเธอนี่ เราจะกินข้าวอร่อยๆกันอยู่ตรงนี้เลยครับสร้างบรรยากาศนะรถตู้นอน on tour ครับก่อนที่รถไฟจะไปถึงเชียงราย ก่อนจะไปถึง เชียงของนะเราก็จะกินข้าวกันที่นี่เลย นี่เก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เห็นก่อนอ่าเดี๋ยวช่วยกันขนของแป๊บหนึ่ง ไป บรรยากาศชิลๆเหมือนคาเฟ่ นั่งทำกับข้าวกันอยู่นี่เลย เออ สวยเลยโอ้บรรยากาศใช้ได้อยู่นะ ชิลๆเลยแหละคาเฟ่ชีวิตนักเดินทางครับการเดินทางของผมตั้งแต่สมัยไหนมาแล้ว เมื่อก่อนนี่ชอบเดินทางแต่ว่าเวลาไปไหนเคยเคยพูดหลาย อี พี แล้ว เวลาไปเที่ยวไหนก็คือ เมื่อก่อนนี่คือไปเจอเนี่ยอุ้ยอยากกินมากอะไปทะเลเห็นแบบตัวนี้อยากกินมากแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์ในการทำอะไรอย่างเงี้ย เห็นไปเจอตัวอะไรแปลกๆปลาแปลกๆอยากกินมากแต่แค่มองเดินบางทีผมไปตลาดเนี่ยผมเดินผ่านสามรอบไอ้ตัวเนี้ย หรือว่าเป็นเห็ดหรือเป็นอะไรบางอย่างเนี่ยแบบอยากกินมากเดินผ่านไปผ่านมาสามรอบ ซื้อก็เอากลับบ้านก็จะเน่า จะไปจ้างร้านอาหารทำก็ไม่รู้จะถูกปากรสชาติจะเหมือนเราทำไหม นะ ก็เลย หลังๆมารถเราก็เลยมีอุปกรณ์ในการทำกับข้าวกับปลาครับ อยากกินอะไรก็เวลามาเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยเราอยากกินอะไรเราก็ สามารถรังสรรค์เมนูออกมา ได้ นี่คือไส้ตันไส้ตันจากจังหวัดลำปางครับอันนี้คือครบ จริงๆอันนี้เขาจะปาดออกนะอันนี้อันนี้คือ <laughs> กระเพาะปัสสาวะของหมูครับและอันนี้คือ <laughs> นี่ให้มาแบบ ให้มาแบบครบเซตของ ของหมูเลยครับคือ อันนี้คือผมชอบกินมากอ่ะไอเขาเรียกว่า อะไรนะเธอ คิดถึงอานัทไหมฮ้วนหมูเอออานัทพัฒนาแล้วอานัทบอกฮ้วนหมู คนเหนือห้องฮ้วนหมูครับที่อื่นก็เรียกไส้ตันนะ เดี๋ยวเรา จะต้มกับข่าตะไคร้แล้วผมก็จะทำรังสรรค์จาก พริกลาบของคนลำปางดูว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนนะกินกับข้าวเหนียววันนี้ไฮไลท์พิเศษ ต้องขอบคุณแม่อ้อย เราจะใส่เม็ดตะไคร้ ในการทำเมนูเราวันนี้ด้วยนะก่อนอื่นเลยตั้งแก๊สตั้งน้ำให้เดือดก่อน นี่ อยากกินอะไรก็ นะเพราะอันนี้เขาต้มมาสุก ประมาณหนึ่งแล้วเราสามารถเอาใส่ไปได้เลยนี่นะ โอ้โห
ใหญ่โพด
ไม่เป็นไร คือเดี๋ยวเราจะปาดกินแต่ไส้มันเนี่ยนี่แล้วก็เอาน้ำใส่ไปเลย เปิดแก๊ส นี่ คือคือคือส่วนหนึ่งอะเมนูนี้เขาต้มมาจนสุกแล้วครับ เขาต้มมาสุกแล้วแต่เขาก็ต้องเอามา เราก็ต้องมาต้มอีกรอบหนึ่ง นะครับ
ประนามขวดสีส้ม
วันก่อนที่เราไปกิน ที่ตลาดอะไรนะเธอ คือสูตรการทำมันอาจจะไม่เหมือนกันวันนั้นเราไปกินวันนี้เราจะลองกินสูตรลุงเด่นดูวันนั้นมันอาจจะได้อีกสูตรหนึ่ง นี่เอาน้ำใส่ต้มไปเลยเดือดๆเดี๋ยวเราตัดตะไคร้ข่าใส่เข้าไปด้วย นะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทำเป็นไส้ตันลวกจิ้ม ปาดกินเฉยๆนี่แหละ มันจะกรุบกรุบกรอบกรอบแล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็จะทำยำแบบพริกลาบนี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดฉีกเข้าไปเลย โอเคเธอเธอเอามีดให้พี่หน่อย นี่ ต้มยำอกหัก ผัดผัดแอบรัก นี่โอ้มาลำปางก็มี เอฟ ซี เยอะเหมือนกันนะ พี่เขาก็มาทักหลายคนไม่ทันได้ถ่ายเมื่อกี้เนี่ยแกก็มาทักอยากได้รถเห็นรถตู้โรงเรียนจอดนึกว่าอยากได้รถบ้าน อ่านี่ใส่ข่าตะไคร้ใส่ นี่ โรยข่าตะไคร้ลงไป หม้อเราเล็กแต่ว่าเราชอบอย่างนี้แหละเดี๋ยวผมก็จะปาดกินคาหม้อนี่เลย <laughs> ปาดแล้วก็ชิม แล้วที่เหลือเราก็ยำกินกับข้าวเหนียว เดี๋ยว มันมีร้านในลำปางหลายร้านนะพี่ทำการบ้านมาต้องตามไปดูได้ในครัวลุงเด่นแฟมิลี่ด้วย ใส่ใบมะกรูดเข้าไปหอมๆหั่นข่าเข้าไปหน่อยหนึ่ง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยอาหารพื้นบ้านเรา นี่ ที่ไปกินร้านอาหารก็นี่นี่ไปนี่รอให้มันเดือดเดือดเห็นไหม รถไฟจะมาแล้วเปล่าเธออะไรดังตุ้งตุ้งตุ้งอ่ะ
น่าจะมาละ
เออตั้งกล้องสวยๆเลย วิวโคตรดีเลยอ่ะ
มาเร็วมากเลยอะ
เฮ้
ทำไมมันเร็วจังเลยอะ
ว้าว กินข้าวดูรถไฟเด้อมาเด้อ
สอบ
ฮัลโหล เดี๋ยวอีกหน่อยไปไปเชียงรายแล้ว ลากกันไป ฮะ
โอ้นั่นไงคนเยอะเลย
คนเยอะอยู่นะ
มาจากจังหวัดอะไรเนาะเนาะ
<laughs>
อีกหน่อยจะมานี่
เดี๋ยวอยากอยากให้เธอไปเห็นรถไฟไทยในห้องน้ำอ่ะไม่รู้ไม่รู้ขบวนนี้มีรถไฟไหมมีห้องน้ำไหม พี่เคยไปเข้าห้องน้ำที่เมื่อก่อนครั้งหนึ่งเคยไปเที่ยวอุบลนั่งรถจาก
โอ้ชานชาลาเขาอยู่ตรงนี้จอดแล้ว
หัวลำโพง เออ จากหัวลำโพงไป พอไปเข้าห้องน้ำเปิดประตูห้องน้ำมานะ เป็นรูเลย <laughs> คือเห็นรางรถไฟอยู่
อ๋อฉี่ลงมา
ห้องน้ำห้องน้ำบนรถไฟเนี่ยเท่มาก อ่า สุดยอดไหมได้เห็นรถไฟผ่านกับเราไปกับข้าวกับกับข้าวกันต่อหิวข้าวแล้ว ปะโทปะโทปะโทนี่ ไม่ธรรมดานะเธอ ใส่ไส้ตัน หลังจากดูรถไฟเสร็จก็ใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปหน่อยก็จะให้กลิ่นที่ดีเลย นี่เดี๋ยวเราเดินจะปาดกินอย่างนี้เลยนะ
เกือบไม่ทันรถไฟ
ฮะ เดี๋ยวเราเดินจะปาดแล้วก็ชิมกินกันอย่างนี้เลยเอาข้าวเหนียวมา แล้วก็เดี๋ยวน้ำจิ้มก็ไม่ต้องน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มเราก็จะรังสรรค์จากเดี๋ยวเธอหาถ้วยน้ำจิ้มให้หน่อย พริกลาบ นี่แหละครับนะ เอา คือเอาจิ้มไปเลยไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่อะไรใส่แต่ผงนัวหน่อยก็ก็ก็ได้ แล้วข้าวเหนียวจิ้มแล้วก็ปาดกินบนหม้อนี่เลย ในน้ำซุปนี่เราก็ใส่ซุปหมูก้อน เรากำลังจะใส่นะครับจะใส่ซุปหมูก้อนไปก้อนหนึ่งเดี๋ยวให้ผู้จัดการใส่ให้หน่อย อึ๊บเก้าอี้เป็นไรไม่รู้นะ อ่าใส่ ซุปเอาละ อันข้างล่างอ่ะกินได้แน่นอนละโลโลโล จะทำยังไงให้อันนี้มันอยู่ข้างบนอันนี้มันมาอยู่ข้างบนเนี่ย กดลง ปะโทนี่นี่เดี๋ยวจะให้อันนี้มันดันขึ้นมา โอ้อย่างนี้น่ากิน บุฟเฟ่ครับเชิญ เอฟ ซี ทุกคนมารับประทานบุฟเฟ่ไส้ตันกับลุงเด่น วันนี้ ฮ้วนหมูสดๆนี่ โอ้น้ำลายแตกเลยครับ โอ้โหหอมกลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขออนุญาตเลยนะขออนุญาตเลยครับมาชิมดู พริกลาบ ทางลำปางดูนะเมืองรถม้านะที่นี่เขาเรียกว่า เนี่ยเมืองรถม้า นี่เราจะน้ำจิ้มเราก็ง่ายๆเลยเธอ นี่ แล้วก็เดี๋ยวส่วนหนึ่งถ้าอยากกินน้ำแกงเราก็จะเอาตรงนี้แหละไปใส่ ขออนุญาตชิมดู พริกลาบ ลำปางก่อนเหรอ อืมเขาไปผัด อืมกลิ่นเครื่องเทศบางอย่างก็แปลกดี อืมหอมไปอีกแบบหนึ่งอืม เดี๋ยวเราก็จะเอาอันเนี้ยจ้ำตรงนี้เลย นะขออนุญาตเลยครับ ร้อนนะเธอ โอ้
ใส่ซ่อมเอา
อ๋อ มานะครับมาเลยครับ นี่สำหรับ นักเดินทางสายกินสายเที่ยว นี่นะครับนี่เลย โอ้โหยังยังอีกนิดนึงมั้ยต้มอีกนิดนึงไหม เนาะมันต้องสุกๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวนิดนึงจุ่มไปหน่อยนึง
เร่งไฟ
เร่งละ คือ อันนี้คือของดีแท้ถ้าเป็นของอีกอย่างเราปาดมาแล้วขาวแล้วก็เวลากินแล้วเหมือนเหมือนกินอะไร ตามตลาดนัดบางทีกินไปแล้วเหมือนกินฟองน้ำอ่ะไม่มีรสชาติไม่มีความหวานความกรุบกรอบของของไส้ตันกินไปก็จะเหมือนกินแบบ คนเหนือจะห้องยาวเกี่ยว ยาวยาวยาวอันนั้นคือ มาแช่มา บางที่บางจังหวัดเนี่ยเขาก็ไม่กินเขาก็ตามฟาร์มใหญ่ๆอย่างเงี้ย แต่อันนี้เป็นแบบ ของแบบ บ้านๆนะ อ่า เนี่ยสุดยอดเลยเดี๋ยวนี่สุกละ โอ้ นี่ดู สุดยอดเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นท้ายของ ของของนี่เลยขออนุญาตชิมแบบไม่ต้องชิมน้ำจิ้ม กรอบ อืม กินผิดเวลาไปนิดนึง ถ้าสัก สี่โมงเย็นเนี่ย อืมหวาน อืม นี่เด้งสู้ชีวิตเลย อร่อยมาก นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำอันนี้น้ำสต๊อกน้ำจากการต้มเนื้อเรานี่แหละใส่เข้าไป ตามด้วย พริกลาบสูตรลำปาง เมนูนี้ไม่ต้องเผ็ดมากก็ได้นะครับเดี๋ยวใครชอบขมใส่ดีได้แต่ว่าให้ได้รับความหวานของ เอ่อ ไส้ตันครับแล้วก็เอาไส้ตันใส่ไปเลยเลย ที่เราซอยๆไว้ ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหนึ่งเพราะเราใส่ซุปซุปหมูก้อนลงไปแล้ว ผงนัวนิดนึง ครับ นี่แล้วก็ปิดแก๊สเลย น้ำซุปมันเข้มข้นมากเลยครับ ก็ดูเหมือนทำง่ายๆนะไม่ยากนะ ผักไผ่หอมด่วน ผักไผ่ผักแพรวต้นหอมผักชีครับหั่นลงไป ภาษาเหนือออกสำเนียงว่ายำยำฮกครับ ไม่ใช่ยำแบบยำวุ้นเส้นนะยำก็คือแบบ เนี้ย เมนูยำ แล้วก็ คนดูเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อยหนึ่งว่าทำมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง เออเห็นไหมเนี่ยโอ้กล้อง สีสันของพริกลาบเราไม่ได้ไปผัดกับน้ำมันถ้าเราไปเจียวกับน้ำมันนี่น้ำมันจะแดงเลยครับ แค่นี้ก็นี่ดู อู้ นี่หอมผักไผ่ผักแพรว ชิมแค่น้ำแกงนี่ก็ฟังเสียงกันแล้วกันนะครับ โอ้ เออเข้ากันดีนะ พริกลาบนี่ เข้ากันดีครับ ได้ได้ได้ นี่ เราฟังเสียง เราทำกินเองเราทำอันใหญ่หน่อย ครับฟังเสียงกันนะครับ อืม อ้าวโถ ผู้จัดการเดินไปซื้อของแป๊บหนึ่งทุเรียนก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ ตักใส่ถ้วยเลย กินคนเดียวครับ ผู้จัดการน่าจะเห็นว่ามันเป็นติดมาเป็นพวงแก <laughs> เขาไม่เคยเห็น เมื่อก่อนก็กินอยู่นะเมื่อกี้โชว์รีวิวให้เห็นเยอะไปหน่อย <laughs> สายหัวเลย ของดีครับ เหมาะขนาดเนี้ยคนแบบ <coughs> ไม่มีคนมาแย่งก็ยิ่งดีเลยนะเนี่ย นี่ หอมผักไผ่หอมดวนหอมพริกลาบครับ เครื่องสมุนไพรให้ถึงถึงนี่โอ้ นี่เลยทำแบบ แค่มีพริกลาบของทางเหนือ ครับยำฮกเอา ชิมดูน้ำแกงอีกทีหนึ่งก่อน โอ้โธ่โอ้ยลืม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  นี่คือ <coughs> ลูกตะไคร้ ผมว่ามันน่าจะเข้ากันดีมากเอาลูกตะไคร้ ป่าเนี่ยนะ ลูกตะไคร้นี่ครับ นี่แม่แม่อ้อยฝากมาจากบ้านห้วยส้มป่อย ที่เป็นเม็ดๆร่วงๆนี่เนี่ย อันนี้คือกินเม็ดหนึ่งเท่ากับกินตะไคร้เป็นหัวครับนี่นะตากแห้งมาอย่างดีโรยเลย นี่ครับของดี ของดีบนดอย ขึ้นเป็นบางดอยนะครับไม่ได้มีทุกดอยนี่ ครับโรยลงไปเลย เพิ่มรสชาติในการทานอาหารได้แบบ มหาศาลครับ นี่ลุงเด่นจะกลับเอาไป ทำน้ำพริกเดี๋ยวให้มันร่วงออกมาเลย น้ำพริกเม็ดตะไคร้ครับ เสร็จแล้วก็ เสิร์ฟด้วยนี่เลยนี่สุกแล้ว นี่ครับ ไส้ตันลวกจิ้ม อลังการงานสร้างแบบกินแบบจัดเต็ม นี่เลยเห็นแกงไหมเห็นอยู่นะเดี๋ยวขอชิมดูที่มันมีเม็ดตะไคร้หน่อย เอาเม็ดตะไคร้สามลูกเลย เหมือนกินตะไคร้ไปสามหัว นี่ชิมดู อืม ดีครับดี แม่อ้อยแกบอกว่าแกเอา เม็ดตะไคร้เนี่ยไปตำๆกับพริกแกง แล้วใส่แกงหน่อไม้ คือแกงหน่อไม้นี่จะเข้มข้นได้กลิ่นตะไคร้แบบเต็มหม้อเลยอ่ะ อืมอร่อยครับ อืม ดูความกรอบฟังเสียงความกรอบของ เม็ดตะไคร้ ข้าวเหนียวทอด ข้าวเหนียวเนี่ยจ้ำกับน้ำพริกเลย กินกับน้ำพริกลาบ หวาน หวานช่วยๆ แล้วไอ้เม็ดตะไคร้เนี่ย กินแล้วแบบ มันเผ็ดๆชาๆเหมือนกับ เผาผลาญไขมันนี่บ้าง กัดเม็ดตะไคร้ปุ๊บนี่กลิ่นตะไคร้แบบแตกเต็มปากเลย อืม โอ้โห กินก็ต้องกินทีอย่างนี้เลย นี่ครับ กรอบนี่ขนาดเลย อืม เย็นละอืม ดู อืม อลังการนะครับความแซ่บคนที่ชอบกินไส้ตัน ต้องเจออย่างนี้ ใหญ่ๆครับ อืม ฉ่ำ ซดน้ำแกงหน่อย โอ้ มีกลิ่นสมุนไพร มี ผักไผ่หอมดวน ดับคาวดีนักเลยครับ คนเหนือว่าพลอย กรอบ เม็ดตะไคร้หน่อยสองเม็ด อยากให้ได้ชิมเนาะคนที่ชอบกินเนี่ย ตลาดนี้ขายถูกนะถ้ากิโลสองร้อยบาทนี่ถูกกว่าเรา บ้านผมน่าจะสองร้อยห้าสิบ ไม่มีด้วย เขาไม่ได้เชือดหมูตัวใหญ่ อื กรอบมากอะอร่อยสุดๆเลยอะ ได้อะไรมา
น่ะ
มามานั่งกินเอาเก้าอี้มานั่งเป็นเพื่อนหน่อย ไม่กินก็มานั่งเป็นเพื่อนให้กำลังใจหน่อย เดี๋ยวจะไปกินร้านเด็ดเดี๋ยวจะพาน้องฝ้ายไปกินอีกร้านหนึ่ง เขาบอกมาลำปางต้องมา กินแล้วเหมือนได้กราบเลยบอก
แซ่บบ่
อืม
แซ่บคัก
กรอบมาก อืม
เอ๊บอ้วนบ่นั่งสิ เอฟ ซี ว่าอ้วนอยู่อ้วนคัก อ้วนคักอ้วนแน่
ไปเดินตลาดมาผู้จัดการชิม หมูปิ้งไปแล้ว
หมูปิ้งที่นี่แบบปิ้ง แบบโบราณดีอ่ะเหมือนตอนเด็กๆที่กินอยู่ที่โรงเรียนเลย ไม่มีติดมันเป็นเนื้อ
ผมต้องชิมดูน้ำแกงมันหน่อยดิ
อืม เดี๋ยวจะไม่ได้กินกาแฟ
โอ้ โคตรอร่อย
นี่
มานี่เจอ เอฟ ซี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายท่านสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเจอหลายคนนะเมื่อกี้อยากกินข้าวกันแป๊บหนึ่ง
แยกเข้าไปแหมก็ได้
ขอบคุณพี่น้องชาวลำปางเมืองรถม้าทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทักทายลุงเด่นดีใจมากเลยครับ เมื่อกี้พี่เขาก็มาทัก ปิดท้ายด้วย โอเลี้ยงยกล้อ เอานี้เอาใส่ตู้เย็นไว้แข็งเป๊กเลยเห็นไหม
นี่ก็ เอฟ ซี เหมือนกัน
อันนี้ก็ เอฟ ซี โอ้เดี๋ยวชิมให้ดูเลยลุงเด่นเนี่ย สายโอเลี้ยงนะ อะไรนะสรรพคุณคือ ไม่ได้ไม่ได้เผาผลาญอะไรใช่ไหม
เอามา ยังยังไม่เห็นแต่อ่านเจอว่าเอามาเป็นเจลแต้มสิวแล้วก็เป็นคล้ายๆยาดมหอมระเหยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอาไปใส่ยาดมที่เขาดมกันอย่างเงี้ยนะ
ค่ะค่ะค่ะผ่อนคลายอะไรไปอยู่
อืม ฮัลโหล เออใช้ได้ เจ้มจนมาก โอ้ดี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 อันนี้อันนี้ยอมรับ
ไปซื้ออีกใช่ไหม
ซื้ออืม
ซื้อเก็บไว้ใส่ตู้เย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินอีก
โอ้ขี้เกียจไป เออดีนะแต่ว่าอร่อยจริงครับเข้มข้นมากเลย อือหือ ไปทีนี้ก็
เพราะว่านานๆจะมีติด
เมื่อกี้เหลือไส้ตันเก็บไว้เอาไปกินที่บ้านต่อเพราะว่าเรามาเมืองรถม้า มาลำปางเนี่ยเราต้องหาเมนูเด็ดๆต่อเดี๋ยวไปดูได้ในครัวลุงเด่นแฟมิลี่ ผมพี่ขอวิ่งรอบรถไฟสักสามรอบได้ไหม
อืม
จะได้กลับมากินเมนูเด็ดของที่นี่ต่อ <laughs> ไปแล้วได้กันนะ <laughs> เดี๋ยวเอาออกกำลังกายก่อนแค่เก็บของนี่ก็โอเคแล้วเนี่ยดู นะ รถตัวนอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นครับ อ่ากินร้านอาหารก็สบายไปอีกแบบแหละมากินอย่างนี้ก็อย่างนี้แหละ แต่ว่าสะใจอ่ะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้นะ ผมมาเจอ โอ้โหเธอก็ไปเตะในถุง <laughs> มาเจอไส้ตัน แล้วเราเดินผ่านไปเฉยๆเนี่ย พอผมขับรถกลับไปเนี่ย ผมก็จะคิดอย่างเดียวทำไมเราไม่ซื้อวะทำไมไม่เอาใส่ตู้เย็นมาวะทำไมไม่มีเวลาทำไมน่าจะเอาใส่ตู้เย็นหรืออะไรอย่างเงี้ย จะบอกตัวเองอยู่ในความคิด ถ้ามันเจอของที่ชอบแล้วไม่ได้กินเนี่ย ก็จะคิดไปอย่างนั้น บางทีไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเจอปลาแปลกๆมาก่อนเนี่ย โอ้กลับมาคิดถึงเป็นปีเลยมารอบนี้จะเจอหรือเปล่า ไปเจอไปอีกฤดูหนึ่งเอาไม่มีแล้วปลาตัวนั้น ก็เลยไม่ได้กินหลังๆมาก็เลยนี่แหละรถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นครับ เจออะไรก็จัดกันเลยอ่ะเดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของแป๊บหนึ่งจ้ะแซ่บๆเลยเนี่ยเก็บผักก่อน เก็บขยะให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มีขยะนะครับโอเค ไปกินข้าวเสร็จ อิ่ม จะไปตามหาร้านเด็ด ร้านไหนเนี่ย
ถ้ากินได้
พี่น่าจะพี่น่าจะนอนลนแถวรางรถไฟนี่ก่อนสัก เรียมริมรางรถไฟก่อน
หาร้านกาแฟให้ก่อน
อ่าโอเลี้ยงอร่อยไม่กินนะโอเลี้ยงอร่อยอร่อย
โอ้ยโอเลี้ยงมาถึงแล้ว
ไปกินกาแฟไปคาเฟ่เนาะแถวลำปางเนาะ ไป ก็เก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้รับชมครับ มาตลาดนี้ถ้าเจอไส้ตันแบบลุงเด่นซื้อเลยนะครับ รับประกันว่า โคตรอร่อยเลย อร่อยจริงๆ โคตรละอร่อยเลยครับ ไปแล้วนะครับลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัว ขอตัวไปก่อน เราจะเดินทางขับรถตระเวนชิมแถวลำปางอีกสัก หน่อยนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อ เจอกันใหม่ อี พี หน้าฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์รถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่น ครัวลุงเด่นสัญจร อะไรกันแน่เนี่ย ขอตัวไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แซ่บไลน์แซ่บไลน์